ป๊าด น้ำท่วม บางแค ซอย 7 น้ำท่วม พู้น ท่วมฮอดพู้นเลย สิมาอีกอยู่เด้นี่
มานี่แหละ
เนี่ย ป๊าด น้ำท่วมพี่น้อง น้ำท่วมแคมป์ ทางเข้าแคมป์น้ำท่วม พี้ก็ท่วม หยุดงานเลยพี่น้อง บ่ได้อันนี้ บ่ได้ทำงาน ฝนตก ฝนยังตกเป็นชั่วโมงแล้วพี่น้อง น้ำไหลว่าซั่น โอ้โห พุ้นน่ะ ปลาบ่ออกบ่เนาะ ปลา สร้างว่ามีปลาแท้ พี้ก็ท่วม ฝั่งนี้ก็ท่วมพี่น้อง อันนี้แคมป์ อันนี้แคมป์ เห็นบ่ ไป ฝนมาอีกแล้วพี่น้อง เข้าฮ่มกัน สวัสดีค่ะ ฝนตกค่ะพี่น้อง ฝนตก น้ำกะท่วม เห็นบ่นี่ น้ำท่วม น้ำท่วม ฟ้าก็ฮ้องบุบบั่มบุบบั่ม อยู่เป็นตาย้านก็ได้กะอยากถ่ายค่ะพี่น้อง โอ้ย วันนี้แต่งตัวสวยนะคะ <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง ฝนตกแล้ว น้ำกะท่วมแล้ว เบิ่งพอดีบ่เสื้อ
เนี่ย สวย พอดีสวยไหม
ให้หมู่ซื้อเสื้อ ให้หมู่เบิ่ง ไปให้หมู่เบิ่ง ไป เข้าห้องแล้วพี่น้อง ฝนตกแฮง